ข้อยละเมื่อยเมื่อยนำซุมถามว่าเฮ็ดจั่งใดคันสิตั้งคันใช้มือถือถ่ายนี่เอ้าข้อยก็บ่เคยตั๋วเดะล่ะข้อยก็บ่เคยขี้ถี่เดะล่ะในการที่สิบอกพี่น้องว่า การตั้งกล้องสิถ่ายนี่ นี่ซื้อมาต่อเอาอันนี้ก็ไม้เซลฟี่นะคะอยากได้ยาวอยากได้สูงส่ำใดก็นี่เอาไปโลดกำลังตั้งกล้องให้พี่น้องอยู่นี่มื้อนี้สิตั้งเอาแต่พ่อใหญ่ในฝั่งนี้ทางโทรศัพท์ หมุนให้มันแน่นๆกะระยะกล้องก่อน เดี๋ยวถือใส่ไปใส่มาพี่น้องไล่ตาเสียมุมใดก็เอามุมนั้นโลดแม่นบ่อ้าวมือก็ได้มันบ่ได้ วอดก้าบ่มันคือจั่งบ่อั่นนั่นแท้ห่ามันนี่ ให้เบิ่งใกล้ๆเลยเสด็จพี่กิน ให้คนเดียวไปเลยมื้อนี้เอาเบิ่งพ่อใหญ่กินข้าวโลดทางพุ่นทางพี่อยากเบิ่งแม่ใหญ่น้อยก็เบิ่งใน iPad มุมไผมุมมันไปเลยมื้อนี้เพื่อมันสิดี ผู้อยากเห็นอาหารในจานพ่อใหญ่ก็อยากเห็นอยากเห็นแม่ก็ถ่ายให้ฟังพุ่นเนาะแม่น้อยก็สินั่งฟังพี่ก็ได้ตั้งกล้องมันสิสวนกันเข้าใจเดี๋ยวเสด็จพี่สิมีบ่โมโหแม่น้อยก็สิยับมาฟังพี่ Någon person vill titta din mat. Någon person vill titta min mat. อ๋อได้โอเค Ta din filmen för jag filmen för andra เว้าให้เพิ่นฟังเพิ่นงงว่าเป็นหยังคือหยับหน้าหยับหลังก็ได้บอกเพิ่นว่าเนี่ยแม่ใหญ่น้อยก็สินั่งฝั่งนี้เอา iPad ถ่ายแม่ใหญ่น้อยทางนี้ ผู้อยากเห็นอาหารจานแม่ใหญ่น้อยผู้อยากเห็นจานพ่อใหญ่กินหยังก็เบิ่งฝั่งพุ่นก็สิอัพให้ทั้งสองคลิปก็ไปเลือกเบิ่งเอานะอยากเบิ่งของผู้ใดก็ได้ แฟนคลับผู้เดียวกันนี่ล่ะ <laughs> อย่าจึงตากันได้ผัวกับเมียว่าติผู้ลางคนก็ว่าไม่กดไลค์ให้นะแม่ใหญ่น้อยพูดให้พ่อใหญ่ว่าซั่นว่าโอ้ยข่อยจ่มให้ผัวข่อยก็บ่ได้เนาะพี่น้องก็บ่เป็นหยังดอกก็หยอกๆกันหั้นนะเพิ่นก็สิปลื้มเพิ่นก็ปลื้มพ่อใหญ่หั้นล่ะเพิ่นเลยว่าบ่ให้ว่าให้พ่อใหญ่บ่ให้นินทาพ่อใหญ่แม่ก็อ่านให้เพิ่นฟังอยู่ก็เลยหัวขวัญอันเรื่องนินทาพ่อใหญ่ลับหลังหรือว่าต่อหน้าเนี่ยประจำถือว่าเป็นสีสันเนาะกูได้สมวอลิส
Ja.
ถามว่าแซ่บคือเก่าอยู่บ่เออว่าซั่นผู้ใดเบิ่งอยู่กล้องพ่อใหญ่ก็ถามเลาเด้อ <laughs> ว่าเลาเฮ็ดหยังสิได้ยินแต่เสียงแม่ใหญ่น้อยได้ทางนี้ <laughs> Skål
Cool.
มาชนแก้วพี่น้องเอ้ย หลายคนบ่ฮู้จักคำว่าบักถั่วดิน นี่แหละค่ะ บักถั่วดิน นี่นะคะ บักถั่วดินหรือบักถั่วลิสง มันอันเดียวกันค่ะ บักถั่วดินนะคะ ใส่บักถั่วดินลงไป ใส่กระเทียมลงไป พริกจักตอน อยากเปรี้ยวจี๊ดๆก็ใส่บักนาวลงไปเพิ่ม แต่ในนี้มันก็เปรี้ยว แต่มันเปรี้ยว มันจะเป็นเปรี้ยวบักนัด เปรี้ยวสับปะรดกับเปรี้ยวมะขามเปียก คันข่อยบ่แปลไทยก็อย่า ก็เขียนเม้นถามข่อยเอาโลดเด้อ ข่อยก็บ่ถนัดเด้อภาษาไทยนี่ ลางเทื่อข่อยเว้าๆไปข่อยก็ตกลาวคืนคือเก่าอยู่ ใส่ในผักที่พี่น้องต้องการจะกินล่ะค่ะ วันนี้โนเส้น ไม่ใช่เด็กเส้น วันนี้มีแต่เด็กเนื้อกับเด็กผัก Bättre igår.
Va? Bara 12 nu.
Idag bättre igår.
Idag bättre.
Mm.
Ja. But, ja, ja. Jävla.
แม่นปะ ยามข่อยถ่าเจ้า เจ้าก็บ่แล้ว ยามเจ้าแล้วก็รอข่อยก่อนซั่น ใส่มะเขือเทศลงไป Skål.
Oj.
พ่อใหญ่กินซอสเบเนตซอสนะจ๊ะ พ่อใหญ่ทำเอง เดี๋ยวบอกกล้องนั่นนะ ย่านเขาเจ้าแนมบ่เห็น เห็นอยู่ดอกว่างไกลอยู่ขนาด ยับอีกบ่ มันยับดอกยับหลายก็บ่งาม
Bearnaisesås. Mycket smör. Tjock.
อืม Och gulla ägg. Om jag själv och jag i restaurang bara gulla ägg och oljaนะ Blanda mycket.
Mm.
Tjock. เบนิซอสนี่บ่ดีนะคะ คนที่กินเบนิซอสเยอะๆอ้วน จะบอกไว้ก่อนเบนิซอสน่ะข้างในมันเนี่ยจริงๆจะมีแต่ไข่แดง กับน้ำมันพืชแล้วก็เครื่องเทศแค่นิดหน่อยนะคะ ถ้าในร้านพิซซ่าที่แม่น้อยเฮ็ดงาน แม่น้อยจะปั่น ถังซ้ำนี่นะคะแต่ละรอบ นี่เฮ็ดซ้ำนี่เลยนะคะเฮ็ดใส่ถังจังซี่แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะปั่นตอนละรอบ น้ำมันนี่ที่ละ น้ำมันพืชที่ละ10 ลิตรนะคะเทลง น้ำส้มสายชูเนาะน้ำแน่แล้วก็ไข่แดงไข่แดงนี่ใส่ทั้งหมด ถ้าถังนี่ก็สิใส่ไข่แดงอยู่70 ลูก ปั่นลงไปบัดนี้ แล้วเขาใส่หยังแหน่เขาก็ลง คือคัตตะเบา
Så.
มาเฮ้ย น้อยว่าอยู่ในตั้งอ่ะ Jag gör bearnaisesås. Varje gång en hink.
Ja, ja.
อยู่ ร้านพิซซ่าที่แม่เฮ็ดงานเนี่ยเวลาปั่นซอสแม่น้อยปั่นซอสเนี่ย แต่ละซอสสิต้องเฮ็ดเทื่อละถังใหญ่ถังซ้ำที่แม่น้อยยกให้เบิ่งนะคะ เพราะมันใส่เปลืองใส่หลาย ซอสพิซซ่า ซอสสลัดซอสพิซซ่าเนี่ยเฮ็ด เทื่อละสามกระป๋องเนี่ยแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ได้2 มื้อหมด ถ้าปั่นแป้งพิซซ่ากับ ถุงหนึ่ง25 โลนะคะแป้งสาลี่ ใส่น้ำลงไปตามจำนวนมันมีอัตราส่วน เปิดเครื่องคลืนคลืนเข้าไปใส่น้ำมันพืชใส่อย่างที่เคยเห็นในเบื้องละแบบเดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าขยายสูตรขึ้น เบรุตเดอิรักอะไรอิหร่าน เบรุตความมาฝน
Not sure. I think Iran. Not sure. Maybe Iraq. Nej,
แน่อิหร่านทูได้
Ja, jag tror det.
นายแม่น้อยเป็นคนอิหร่าน แต่ว่ากินเบิดซุอย่างแม่น้อยเอาพริกไปก็กินนำนี่แม่น้อยเฮ็ดเมี่ยงจั่งซี้กินอยู่หม้องเฮ็ดงานเอานำว่าซั่นเด้พริกจั่งซี้ก็กินเด้แต่ก่อนบ่กล้ากิน กินพิซซ่าก็ถามหาพริกป่นเด้แต่ก่อนบ่เคยกินพอเต้าอมนะเดี๋ยวรู้ Förut jag äta inte chili. Efter jag jobbar. Nej, jag vill ha hacka chili eller jag vill ha det chili pulver. Lika överallt.
Mm.
ใจดีนิสัยดีโคตรๆเลยสิบอกให้แม่น้อยมีอาชีพได้ทุกมื้อนี้ก็ญ้อนนายคนนี้ล่ะ ประสิทธิ์ประสาทวิชาในครัวให้ มากกว่า 400 เมนูโดยไม่ต้องไปเรียนนะจ๊ะ
Ja.
ฮ่าฮ่า Vänta.
Va?
Nej, jag väntar på det. Jag tar det lugnt. Äta grönsak, vänta.
Ja, jag tänker så.
อืม
Mm.
อืมบึบเดียว10 15นาทีแล้วเด้อทั้งนี้จักนาทีทั้งนี้ได้2นาทีครึ่งเอาแม่พ่อใหญ่นี่เคลียร์หน้าเคลียร์หลังไวๆแหน่มันจะเบิดเวลาก่อนใส่มะเขือเทศลงไป มันจะได้เปรี้ยวๆหวานๆสกอนฉันละคน
Mm. Skål. Välkommen.
มื้อนี้ให้รางวัลสารถีซื้อเนื้อมาเฮ็ดแกงเนื้อให้คารบพอตะอมคารบติกะอมแอตตะคารบอกสอง
Kalops.
คารบเออ
Jo.
Du jag säger du det är inte mig.
Nej.
บอกว่าเจ้ามากินข้อยบ่ได้กินนี่อาหารแบบนี้ สารถีทำตัวดี ตั้งแต่หิมะมาแม่ใหญ่น้อยไม่ต้องเดินนะคะ ส่งถึงหน้าประตู เปิดประตูเข้าไปก็เดินเข้าห้องเรียนเลย แต่ก่อนในงานอยู่สี่แยกว่าให้เราเข้าไปส่ง เพราะว่ามันหนาฮ้อนก็อยากออกกำลังกายในจักหน่อยย่างแค่นิดเดียวบ่ถึง3 นาที5 นาทีแล้วซุมื้อนี้เปิดประตูห้องเรียนออกมาโรงเรียนออกมาก็ก้าวขึ้นรถ เปิดประตูรถออกมาก็ก้าวเข้าห้องเรียนนะคะ เลยเอาใจสารถี นี่เลย แกงเนื้อนะคะ ได้สี่กล่องเนื้ออย่างดีเพราะนะองค์ไส้มากินได้อันที่มันโกโรโกโส กินเนื้อชิ้นส่วนอย่างดีด้วยนะ มื้อนี้ซื้อเนื้อมาสองอย่าง แต่ว่าของพ่อใหญ่นี่โอ้โคตรแบบ perfect ของแม่ใหญ่น้อยมากินแบบมันๆเอ็นๆ <laughs> เพิ่นถามเลยแต่แม่น้อยเฮ็ด เจ้ากินนั่นน่ะจะให้ข่อยน่ะจะเอาเนื้ออันใดเออกูเอาเนื้อชั้นดีแล้วกูจักอยู่กูอยู่นำมา10 ปีแล้วกูก็จะฮู้จักแล้วนะอันใดเป็นอันใดว่าซั่นได้จิ้มตามึงเด้
Gott.
Nej, prata om det ättikrod och vad heter det? Hit. Det ett dekor. En
Kalops.
Det är köttนะ prata om kött som jag köper.
Ja.
Har två olika.
Mm.
Men för det är jättefint kött. Jag vet vad du äter riktigt kött.
Ja.
Men du måste det här. Din mun har sås.
Nu.
เออ บอกแล้วว่าปากเรามีซอสเช็ดออกแน่ไม่ไหวแน่ของข่อย15 นาทีน่ะสโกน
Skål.
น่ารักใจจ้า นั่นนะจุ๊บจุ๊บ15 นาทีแล้ว